ต้องอยู่ที่นี่แน่เลย
กูอีกครั้งอยู่ในนี้แน่เลย
ถ้ามันลงที่นี่ถ้าอีค้างอยู่ที่นี่
เออ
เออ
เจ้าแดงเรียบ
จะ
แต่มึงไปไม่ได้นะ
ทำไมวะ
มึงต้องมี จี พี เอส
เออใช่
จี พี เอส ถูกต้อง
เออ
มึงเอา จี พี เอสมาเปล่า
ไอ้คน
ไม่ต้องห่วงกูบอกแล้วเพื่อนกูรอบคอบ
เออ
นี่คือจาน จี พี เอส
จะ
จะได้ไปไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยจานมึงคุ้นๆว่ะ
มันรับสัญญาณโดยตรงจากไทยคม
ใช่หรือเปล่า
ใช่ดิ
จาน จี พี เอส บ้าเลยมีลายมังกรด้วย
อ้าวมึงไม่รู้นะเนี่ยเนี่ยมึงไม่เคยเข้ากรุงเทพเนี่ย
กูเคยเห็นอาจารย์ YouTube ทูมูฟอะไรพวกเนี้ย
นี่แหละการรับจากไทยคมมันจะทำปฏิกิริยาไม่ได้
ทำไมอ่ะต้องทำยังไง
มันต้องมีกล่องควบคุม
อ๋อมันต้องมีกล่องควบคุม
กูจะได้เจออีกครั้งแน่ๆเลยเพื่อน
นี่ เป็นเรียกเขาเรียกภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าไอ้เอิมอัมฟาชิ
อะไรนะ
ฟาชิ
อะไรนะ
ฝากระติบ
จะ ไอ้เหี้ยฝากระติกก็พูดได้มันฟาชิบฟาชิบ
สองอย่างนี้จะทำปฏิกิริยาไม่ได้
เฮ้ย
สัญญาณยังจับไม่ดี
ถ้าขาดไมโครชิปทั้งสาม
มีไมโครชิป
กูได้เจออีกครั้ง
แม่งเอ้ย
กูได้เจออีกครั้ง
เออ
เป็นลูกไมโครชิป นี่มึงตั้งหมู่สี่ไว้เลย
อะไรนะ
มึงตั้งหน้าหมู่สี่ไว้เลย
ทำไมต้องตั้งหน้าหมู่สี่วะ
อ้าวถ้าหน้าลายแทงยากไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไหนตั้งตั้งตั้งดิ
อืมนั่งหน้าสี่ไว้มึงจะยุ่งยุ่งดิ
ตั้งหน้าหมู่สี่ เฮ้ยไอ้เหี้ย
กากไว้มึงกากไว้
มึงห้ามจับเราสามารถจับจานได้ไหม
จับจานไม่ได้ดิ
ทำไมวะ
เดี๋ยวเหนียวลูกมันไม่ดิ้น งงดิสัตว์ไม่เคยเล่นงง
เดี๋ยวลูกมันไม่ดิ้นคืออะไรวะ
นี่ลูกมันจะเหนียวไงนี่ตั้งหน้าสี่เอาไว้
อ๋อ อ๋อแล้วอย่างงี้แล้วก็เอาใส่หัวแล้วอย่างงี้
หัวทำไมแล้วมึงจะบ้าปะเนี่ย
ก็ทำไงวะ
นี่อยากให้อีค้างอยู่ที่ไหนเลยไหม
เออ
มันต้องรับสัญญาณ
ทำยังไงวะ
มึงฟังสัญญาณ ฟัง งานเลิกแล้วเหรอ
ยังไอ้เหี้ยเขารอฟังจากมึงอะ
โอ้ยเงียบจังเลย
ก็มึงจะเอาสัญญาณกูรอจับอยู่
ฟังสัญญาณว่าอีน้ำค้างอยู่ที่ไหน
เออกูรออยู่เร็วๆ
ฟัง
เฮ้ย รู้ยัง
อันนี้รู้หรือยังวะ
อันนี้คุณรู้หรือยังเนี่ยอีน้ำค้างอยู่ไหน
โอ้ย แม่งเฮียเสียงโคตรหวานเลยสัตว์
เสียงแม่งนุ่มมากเลย
โอ้
นี่สัญญาณดีมากเลยเนี่ย
เปิดไม่ได้นะมึงเปิดไม่ได้นะ
เฮ้ยเปิดไม่ได้เลยเหรอ
มึงต้องหาค่ารถก่อน
ต้องหาค่ารถ
ว่าอีน้ำค้างจะไปอยู่ที่ไหน
อ้าวแล้วกูจะหาค่ารถที่ไหนอ่ะ
แม่มา เอาสักตาหนึ่งนะมา เป็นไรหรอกเอาอะไร สี่สี่อยู่ใช่ไหม แน่แน่สี่อยู่ เอาที่ลงทุนดิ
บอกแม่อย่าพูดแต่ปาก
เออ
เอาค่าเดินทางกูมาด้วย
เออ ไว้ เอาสักยี่สิบลองลองดูมันจะได้ไปได้เรื่องมันจะได้ไปได้เร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยคนนี้มาแล้ว
ไหนไหน
อ่า
อ่าเรื่องจะได้ไปได้
นี่ เออคาวบอยเอ็นอาร์มามาดิ
เขาอยู่ไหนวะ
ครอบครัวเอนาครับ
นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงถือก่อน
อ่านี่
นี่กูได้งบประมาณแม่
แม่ไปไหน
อะไรนะแม่แม่บอกตำเอียว
นี่ไงตัวจริง
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
มาไอ้เหี้ยแล้ว
เออ
ให้ค่ารถมาบอกตำเอียว
เขาเขาเขาคิดว่าอีกครั้งน่าจะอยู่หมู่บ้านเอียว
ลองดู
มึงพลาดไปเลยตามเอียว
เฮ้ยกูพลาดไม่เป็นกูไม่กูยังไงวะ
โธ
พี่นายข่วามือชิบหาย
อะไรนะ
อะไรนะพี่
เต็งสี่ร้อยหนึ่ง
เต็งสี่ร้อยหนึ่ง
มาแล้ว
เอาแล้วเว้ย
อ่ะ
มึงวางเลยไอสัตว์มึงวาง
อ่ะ
ไอ้ชิบหาย
ชิบหาย
ไอ้เหี้ยนี่ลงลิเกหรือบอลไอ้สัส
นี่
วางเลยเขาเนี้ย
วางกันนะ
วางเลย
ต่ำต่ำยังไงวะ
เชื่อแม่ตำเอียว
เออเอ๊ะเต็งสี่
แต่เมื่อกี้นี้พี่
เต็งสี่
เต็งสี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อะไร
กูว่าคนเนี้ยอย่างแม่เนี่ยให้รางวัลเรา
เออ
แต่ตาคนเนี้ยจะแทงจริง
เขาแทงจริงนะ
เออเชื่อกูเถอะ
เออมึงเชื่อมันสิ
อีกครั้งไม่ออกสี่แน่นอน
นี่ไม่ใช่การพนัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลุ้นว่าอีกครั้งอยู่ไหน
แม่ตำเอียวพี่ชายเต็งสี่
เออ เออ
เออ
นะผมเอาทั้งหมดมากักหกตำอ่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไร
มันคืออะไรวะ
การลงทุน
อ๋อ
ลงทุนแล้วเกี่ยวอะไรกับอีกครั้งเนี่ย
ลงทุนไงจะได้อีกครั้งต้องไปอยู่หกต่ำแน่นอน
ถ้าอีกครั้งอยู่หกต่ำนี่แสดงว่า
แสดงว่าเรามีค่ารถไปหาอีกครั้งหกต่ำ
ดีมากเลยนะกูขอเปิดได้ไหมกูขอดูกูเปิดได้ไหม
โอ้อะไร ไม่ได้คนลงทุนเปิด
มึงให้ใครเปิดอ่ะ
ให้แม่ใหญ่
เขาลงทุน
ให้แม่ใหญ่เปิดให้แม่ใหญ่เปิด
เขาลงทุน
เฮ้ย ก่อนเปิดกูขอลินสัญญาณสักหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมวะ
เราจะเป็นผู้เดินทางห้ามแตะต้องกับจาน จี พี เอส
โอ้โอเคโอเค
คุณแม่ แง้มแง้ม
มึงดูดีๆนะเดี๋ยวรถหวอมา
กูจะได้รู้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไร
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
อย่าลิ้นแรงครับเดี๋ยว จี พี เอส พลิก
อ้าว ไอ้
เดี๋ยว จี พี เอส พลิกแม่
กูว่าแม่เคยใช้ว่ะ
น่าจะไอ้เหี้ยลิ้นเป็นซะด้วย
แม่
เอาแม่เปิด
เดี๋ยวเพื่อน
แม่เปิด
แม่เอาเลย
กูจะได้รู้ว่าอีค้างอยู่ไหน
ลุ้นลุ้นแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ห้าห้า
โอ้โห
หกไอ้เหี้ยแดกหมด
โอ้โห ว้าว
แดกหมดครับห้าห้าหกห้าห้าหกอีกครั้งอยู่ห้าห้าหกอีก
โอ้
อีค้างอยู่ห้าหกอีค้างอยู่ห้าหกอ่าอ่า
ครั้งอยู่ห้าห้าหก อีกครั้งอยู่ห้าห้าหก
เอาตังค์มากูจะไปตามอีค้าง
เอ็งรู้แล้วเหรอลูกคะ
ไอ้ขุนมีตังค์แล้วแม่
จับสัญญาณแล้วรู้แล้วเหรอว่าค้าง
กับสัญญาณได้ตังค์แล้ว
ค้างมันอยู่อยู่ไหนลูกจับสัญญาณแล้วค้างมันอยู่ที่ไหน
ไปได้หรือเปล่า
อยู่ห้าห้าหกแม่
แม่
อยู่ห้าหก
ไม่รู้อะไรอีกค้าง